ฮัลโหลกูกู
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
โอ้นะฮะวันนี้ก็นะก็มีลูกค้าหนึ่งท่านด้วยความเคารพ อ่าลูกค้าโทรมาปรึกษาว่าหมอขวัญ ผมมีงบอ่างบประมาณสองหมื่น
สองหมื่น
<laughs> จัดให้ผมได้ไหม
ยี่
ผม
ทศพลจัดสองหมื่นให้ได้ด้วยบ่
ครับนี่รายละเอียดนะ
เอารายละเอียดกับส่วนรายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูของจริงก็ได้
ไปเดี๋ยวเราไปดูของจริงส่วนส่วนของเนี่ยก็จะเป็นของมือสองในร้าน
อ่า
ผมบอกลูกค้าว่าไม่เป็นไรลูกค้าจะมีเงินเท่าไหร่เราก็ทำให้ได้
อ่า
เบสโจทย์ตั้งมาคือเบสสิบแปดนิ้วเทอร์โบ
อ่า
ค่ายไหนก็ได้
อ่า
ส่วนดอกก็คือเป็นดอกสิบแปดนิ้วโครงหล่อ
อ่า
โจทย์ตั้งขึ้นมาส่วน power เนี่ยชอบเอ่อ L พันแปด
อ่า
เราก็เลยว่ามีมือเอ่อมีท่านท่านถามมาว่ามีมือสองไหมบอกว่ามีอยู่ที่
อ่า
อยู่ที่ความพอใจของลูกค้าและผมพร้อมที่จะประกอบให้
อ่าฮะ
ส่วน น้ำเสียงนี่ออกมาเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปฟังกันดู
โอเค
อ่างบสองหมื่นนะพี่น้องโจทย์ <laughs> ไป
เดี๋ยวงบสองหมื่นใช่ไหม
ครับผม
อ่าจารย์ทศพลจัดดอกตัวไหนให้เขาไปดูดอกตู้ดอกดูดอกลำโพงก่อน
ตัวนี้เลยครับ ได้ครับเดี๋ยว ดูตู้
มาดูดอกลำโพงก่อนที่จัดให้ลูกค้าครับ
ดอกก็เป็นตัวนี้
สิบแปดนิ้ว เป็นของอะไรเซอร์โวใช่ไหม
ครับผม
นี่เป็นดอกตัวนี้ครับ
พันสองร้อยวัตต์
พันสองร้อยวัตต์เป็นดอกเซอร์โว
ตัวนี้อยู่ที่ แปดโอห์ม ดอกสิบแปดนิ้วไม่ใช่วอยสิบแปดนะครับ
เดี๋ยวเจอกันแน่นอนวอยยี่สิบเอ็ดนิ้ว
โอ้ ก็ส่วน power เราตั้งงบไว้ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ผมก็เลยเลือกตัว power L ไป
อ๋อตัว L ของ Royal ไปไปใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับไปเดี๋ยวผมพาไปดู
เออ เอาประกอบดอกเสร็จแล้วบ่
เสร็จแล้วครับได้ลอง
อ๋อแสดงว่าพร้อมพร้อมลองแล้ว
พร้อมดอก
ได้อะไรไปบ้างเนี่ยถามก่อนนิด
ก็ จะมี mix มี mix มี cross
สองหมื่นได้อะไรไปบ้างเดี๋ยวมาดูกันครับ
ครับผม ก็จะมี mix มีมี mix มี cross แล้วก็ power แล้วก็สายสายแล้วก็สายสัญญาณ
อ่ะ มีก็จะเป็นตัวนี้
ใช่ครับราคาพันสอง
พันสองร้อยอ่ะบวกบวกนะพันสองร้อย
ครับ พันสองร้อย
อ่ะ
ตู้เบสใบละสองพัน
ตู้เบียดใบละสองพัน
อันนี้คือไม่รวมประกอบนะครับน็อตเราแถมให้
อ่า
นะฮะส่วนอดอกเนี่ยเป็นตัวที่เมื่อกี้แหละ
อ่า
อ่าสองดอกก็ดอกละนี่ก็ รวมไปนะฮะ
อ่า
ส่วน power ก็คือตัวนี้
นี่ตัวนี้
นะ
ตัว L พันแปดนะครับ
ส่วน สายลำโพงนะนี่คือเราปิดไว้ก่อนเราไม่ได้คิด
อ่า
ทีนี้เราเรามาคิดตรงที่ว่าคอร์สหนึ่งพันนะดอกดอกสิบสองนี่ก็เป็นดอก บี โอ อันนี้ก็คือยังไม่ได้เอามา test ตรงนี้ก็คือเราเรา
อ่า
test monitor ให้ฟังก่อน
อ่า
อ่าส่วนค่าจะส่งชุดเนี้ยค่าจะส่งอยู่พันห้า
ทั้งหมดเลย
ขับชุดเนี้ยค่าจะส่งอยู่พันห้า
ชุดนี้ทั้งหมดพันห้า
ครับเพราะว่าตู้เบสเนี่ยมันมีพร้อมดอกมันจะหนักหน่อย
อืม
ครับตู้เบสใบละห้าร้อย
อืม
ถ้ามันเกินส่วนต่างเกินเราช่วยออกลูกค้าอยู่แล้วตรงนั้น
อืม
ก็คือ เสียงเนี่ย งบสองหมื่นถามว่ารับงานได้ไหมเกือบจะรับได้แล้ว
อ่า
แต่ถ้าเราเราเลือกเราเลือกในงานที่ว่าเป็นงานแบบพื้นที่ที่ควบคุมอยู่ประมาณ เอ่อห้าสิบเมตรนะอยู่ประมาณสองคูณสองหรือว่าเป็นเป็นระบบของเอ่อเวทีเล็กๆ หรือร้านร้านเล็กๆ เราก็สามารถทำให้ได้
อ่า อืม
แต่คือ power เนี่ยลูกค้าตั้งโจทย์ไว้ขอแรงหน่อยค่าละสอง
ข้างละสองใช่ไหมเผื่อไว้ใช่ไหม
อ่าใช่ครับเบส เพื่อไว้เผื่อลูกค้าเล่นสามทางนะครับผม นี่คือตัวนี้เป็นตัวเดิม พอแล้วก็เป็นอันนี้คือเป็นอุปกรณ์มือสองทั้งหมด
มือสองทางร้านทั้งหมดเลย
ครับส่วนมอนิเตอร์ผมเอามอนิเตอร์ทางร้านมามาเช็คก่อน เพราะว่าโจทย์มา
อ่าเดี๋ยว
งบประมาณเต็มที่มันอยู่ สองหมื่นสองพันสามร้อย
อ่าเต็มเต็มก็คือสองหมื่นสองพันสามร้อย
ใช่ครับ
ลดให้ลูกค้าสองพันสามเลยนะ
ใช่ครับ
อู้
ก็คือลูกค้าเอาใจมาเราให้ใจกลับ
อู้ตับมอนี้ใจสปอร์ตมากเลยนะนี่
ปรึกปรึกษา ปรึกษาเราก็ลดให้
เออ
ครับก็คือเรา คืออย่างนี้ครับโจทย์ของทางร้านเราคือลูกค้าให้แต่บอกว่า ประมาณได้ประมาณไหนได้แล้วก็ก็คือไม่ใช่ว่าเราจะจับใส่ให้ตามงบลูกค้าแล้วก็มีส่วนเกินให้
อ่า
ส่วนเกินหมายความว่า เอฟ ซี ลูกค้าติดตามเรา
อ่า
ติดตามโทรมาโดยตรงแล้วติดตามมาเป็นปีเงี้ยก็คือกว่าจะสะสมเงิน สองหมื่น ได้มันก็เอาเรื่องอยู่
เออ
นะบางทีเราก็แอบเมียบ้างบางทีเราก็ อ่าเก็บหอมรอมริบบ้างเรามีอะไรพอจะให้ลูกค้าในตอนที่เรามีชีวิตอยู่เราก็มอบให้ได้
ใจเขาใจเราเนาะ
ใจเขาใจเราคือ
อันนี้รวมทั้งสายสัญญาณ
รวมหมดแล้วอันนี้คือชุดแถม
รวมสายสัญญาณสาย
ชุดนี้คือชุดแถมสองพัน
สายตู้ลำโพง
กว่าบาทนี้ก็ไม่ได้คิดคือชุดแถม
ก็คือชุดแถมนะ
ชุดไว้ให้ลูกค้าไว้ไว้แบบ เป็นมันเป็นที่ระลึกนึกถึงเรา
อ่า
ว่าเออซื้อของหมอขวัญมีการแถมให้ประมาณนี้ก็คือ
เออ ตู้เบสเป็นของ
ของเอ่อ เอ เอสเจ็ดสิบครับ
เอ เอส เอ เอสเจ็ดสิบ ครับผม
ตัวนี้มันอยู่ใบละ สองพัน
เทอร์โบ เอ เอส เจ็ดสิบ ครับของช่างเกม
ครับ เรามีการลองเทียบเสียงดูครับกับ power อ่าเอาเพลงแล้วไหมพี่
อ๋อ เอาเพลง เพลงอะไรดี
มือถืออยู่ไหนพี่จู เอากระตึมเนาะ
เอาเอากันตรึมก่อนก็ได้เอา
สอง กระตึมก่อนนะ อ่าก็รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับงบ สองหมื่น นะก็คืออะไรที่พอพอช่วยลูกค้าได้เราก็ช่วยอย่างเช่นสายสัญญาณอย่างเช่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวเปิดไอ้นั่นก่อน เปิดไลท์พินไลท์แห่ก่อนไลท์พินแห่ก่อน
ไอ อันนี้มอนิเตอร์นี่คือเป็นมอนิเตอร์ที่ทางร้านมาเช็คดูก่อนเพราะว่าลูกค้าก็บอกว่ามีมีตู้เปล่าแล้วหนึ่งแล้วก็เราก็แนะนำให้เอาดอกสิบสองไป
อืม
อันหนึ่งดอกสองก็เป็นตัวมีโอหนึ่งพัน เราจัดอย่างดีให้
อันนี้เพลงบนเลย
ครับอันนี้งดดราม่ากับคนที่ซื้อของมือหนึ่งนะครับเพราะว่าเราต้องเห็นใจคนที่ เขาเริ่มต้นเล่นนะครับผม เมื่อกี้ลายลายลายเหตุไหนนะ
ไลท์พินแห่ เนาะมือ
ไปกดอันนี้นะ
หน่อย เอา
เดี๋ยว
มาดูของมือสองราคาสองหมื่นครับ
ครับผม
มือสองทั้งหมดเลยครับ อ๋อไปเปิดเพลงอะไรนะ
โฆษณา สักครู่นะครับ ไม่ได้ โฆษณานานแท้
โอ้ บิดจะนับ อันนี้แหลมมันขาดแล้ว
เอามา
ไม่ไปเอาตัว
เอาเอามาเช็คเฉย
แหลมมันขาดมันก็เลยฟังไม่เพราะ เออ พอมีน้ำมีนวลหน่อย เอ้าพอหอมปากหอมคอ
ก็คือโจทย์ สองหมื่น เนี่ยก็คือได้ power แต่ถ้าจะให้เลือกนะดอกโครงปั๊ม แล้วก็ตู้ ในร้านเนี่ยเราสามารถจัดให้ได้ทุกรูปแบบแต่คือโจทย์ของลูกค้าเนี่ยเราแนะนำให้เอาตู้ที่งานดีหน่อย แล้วก็ power ที่แรงหน่อยก็เลยทำให้โจทย์เนี่ยอาจจะขาดเสียงกลางไป แต่คือเราให้กำลังใจลูกค้าสะสมเล็กน้อยอีกประมาณเดือนหนึ่งเสียงกลางค่อยตามไปทีหลัง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่แนะนำให้ลูกค้า เล่นลูกค้าขอสามทางก็คือสามทางในสองหมื่นไม่จบแน่นอน
อืม
นะก็คือตามงบ แล้วการที่ผมแนะนำลูกค้าไปอย่างเงี้ยคือให้เขาซื้อแบบไล่เลี่ยไปเรื่อยๆค่อยๆประกอบความเป็นจริงเนี่ยชุดสองคูณสองถ้าให้มันดีจริงๆเนี่ยก็ถ้าที่เคยจัดนะอยู่สามหมื่นเป๊ะเลย
อืม อืม
ทั้ง power ทั้งอะไรพร้อมมาอีก สามหมื่นเป๊ะชุดสองคูณสองดังละเอียดเลยเนียนด้วยนะอุปกรณ์ครบนะฮะก็คือ
อืม อืม
โจทย์ของลูกค้าเนี่ยคือโจทย์นี้รวมส่งนะพี่น้อง
ครับ
มันเป็นโจทย์รวมส่งค่าจะส่งมันหนัก
อืม
แล้วฉะนั้นแล้วผมก็เลยแนะนำให้ลูกค้า ทำอย่างนี้ก่อนเพื่อที่ว่าลูกค้ามีตู้มือสองที่บ้านอยู่แล้วแล้วก็เพิ่มดอกเสียงกลางอีกแล้วเราก็ให้ต่อเป็นสองทางไปก่อน
อืม
ให้ได้ใช้ได้ฟังกันก่อนทีนี้เนี่ย เราเหมือนกับว่าเราเราจะปลูกต้นไม้เราขุดหลุมให้มันดีเราพรวนดินให้มันดูสวยเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราเริ่มต้นเนี่ยจุดเริ่มต้นของเราไม่ใช่ว่ารีบปลูกโดยที่เราไม่ใส่ปุ๋ยโดยที่เราไม่พรวนดินผลสุดท้ายแล้วต้นไม้มันก็ล้ม
อืม
พื้นฐานที่เราจะจะจะทำนา เราก็ต้องดูที่ดินก่อนว่าที่ดินเราเป็นดินทรายหรือว่าดินกรวดหรือว่าเป็นดินอุ้มน้ำนะเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะปูปูทางเดินเนี่ยเปรียบเสมือนว่าเราต้อง ฟังหมอขวัญพูดนะลูกค้าคนนี้ท่านท่านโอนเงินมาเลยสองหมื่นโดยที่ยังไม่ได้ฟังเสียงผมก็เลยว่าเออผมจะขอคำนวณก่อนว่าอะไรที่พอเราช่วยได้เราช่วยอะไรที่พอเราแนะนำได้เราแนะนำอย่างเช่นดอกเนี่ยถ้าเอาโครงปั๊มอ่ะข้างละสองมันเหลือ
อืม
นะครับมันเหลืออยู่แล้วแต่คือว่า โครงปั๊มเนี่ยตามกระแส ถ้าเราก็แนะนำโครงหล่อไปเลยตัวที่เห็นเมื่อกี้ก็คือเวลาลูกค้าอยากขายมือสองราคาก็ยังอยู่ สองพัน
อืม
ก็ถือว่าถูกซื้อไป สองพันสามร้อย ขาดทุนสามร้อยทีนี้การรับงานของเราเนี่ยหนึ่งปีเนี่ยพอเราขายออกเรายังได้ทุนคืนเนี่ยก็คือประเด็นประเด็นที่ผมแนะนำให้ เอฟ ซี ทุกคนว่า ทุกท่าน อย่าแนะนายว่าสินค้ามือสองมันจะไม่ดีมันก็มีดีของเขาอยู่นะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราเล่นเป็นเราเข้าใจในทักษะของการเล่นเนี่ย
อืม
ไม่มีคำว่าขาดทุนหรอกครับแล้วไม่มีคำว่าเราหมดงาน แล้วมันไม่กระทบต่อครอบครัวด้วยนะเพราะฉะนั้นแล้วการที่เล่นเครื่องเสียงจงเล่นเหมือนผมแล้วท่านจะมีความสุขนะไปแล้วครับคลิปนี้
จุงกะ สวัสดีครับผม
คุณยายรู้กันเต้า
<laughs>